ครับโครงการชวนกันไปวัดราษฏร์รัฐร่วมใจนะครับก็เป็นโครงการ ในความคิดริเริ่มของ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าบวรเนี่ย นะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งนะครับ เพราะนั้นในส่วนของอำเภอเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญนะครับในการที่จะต้องมีกิจกรรม นะในการร่วมกับชุมชน นะร่วมกับคณะสงฆ์นะครับและก็โรงเรียน นะเพราะนั้นภาพของโครงการนี้ก็จะสะท้อนนะการให้ความสำคัญกับสามกลไกนี้นะโดยเลือกเอาวันธรรมสวนะเนี่ยหรือวันพระเนี่ยนะครับเป็นวันที่เราจะ เชิญชวนนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ นะแล้วก็พี่น้องประชาชนรอบๆวัดเนี่ยเข้าวัดนะครับ นะกิจกรรมภายในวัดก็ตั้งแต่ไหว้พระสวดมนต์นะครับฟังธรรม นะเจริญสมาธิ นะครับและที่สำคัญก็คือมีในเรื่องของการให้การสงเคราะห์ นะครับพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีฐานะลำบากหรือยากจนหรือเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงรอบๆวัดด้วยนะครับ ครับซึ่งในวันนี้ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการให้บริการ นะจะเรียกว่าอำเภอเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ในอดีตเนี่ยโครงการอำเภอเคลื่อนที่หรือจังหวัดเคลื่อนที่เนี่ย นะก็จะได้รับความสำคัญมากนะเพราะว่าการเดินทางหรือการคมนาคมเนี่ยไปติดต่อราชการที่อำเภอหรือศาลากลางจังหวัดเนี่ย มันไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยการเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะเพราะนั้นการเข้าถึงการ การรับบริการของพี่น้องประชาชนจากส่วนราชการต่างๆเนี่ย ก็สามารถเข้าถึงได้นะด้วยระบบออนไลน์ก็ดีนะครับหรือระบบต่างๆก็ดีนะแต่อย่างไรก็ดีการลงมาให้บริการถึงพื้นที่เนี่ย ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้จักหน้าค่าตา นะว่าคนนี้คือนายอำเภอหาดใหญ่นะคนนี้คือเกษตรอำเภอนะคนนี้คือสาธารณสุขอำเภอคือปศุสัตว์อำเภอประมงอำเภอ เป็นท่านสัมปสามิต นะครับเป็นหน่วยงานภายในทีมการปกครองอำเภอต่างๆนะครับนะเราก็จัดบริการเหล่านี้ครับมาบริการพี่น้องประชาชน รวมถึงในเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชน นะในเรื่องของกลุ่มสตรี การเข้าถึงทุนต่างๆนะครับการตัดบริการตัดผมฟรีให้กับนักเรียน นะพี่น้องประชาชนรวมถึงการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ นะครับต่างๆเหล่านี้ก็คือกิจกรรมการให้บริการประชาชน นะครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ ในส่วนของ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลเมืองควนลัง นะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะเชิญชวนประธานชุมชนนะซึ่งในพื้นที่เทศบาลเมืองที่นี่ไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับนะแต่เป็นชุมชนต่างๆนะก็พี่น้องประชาชนก็มาให้การมาให้การต้อนรับมาร่วม รับบริการเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับของโครงการชวนกันไปวัดราษฏร์รัฐร่วมใจของอำเภอหาดใหญ่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยเป็นนายอำเภอที่ไหนไม่ว่าจะเป็นหนองจิกโคกโพนะครับหรืออำเภอเบตงนะก็จะมีโครงการอย่างเนี้ยนะทำเป็นประจำสม่ำเสมออันนี้ก็คือในส่วนของพุทธศาสนิกชนนะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม เรามีพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามด้วย เราก็จะใช้โอกาสในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันละหมาดใหญ่ที่เรียกว่าละหมาดยามาอะห์ของพี่น้องมุสลิมเนี่ย จัดโครงการสุขสู่สันติสุขนะครับรูปแบบโครงการก็คล้ายๆกันนะครับมีบริการมีการไปพบปะเยี่ยมเยียน นะกลุ่มเปราะบางนะผู้ป่วยติดเตียง นะครับต่างๆนานาเนี่ยนะก็ให้เห็นว่าเราเป็นราชการเราไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ได้ กรุณามาร่วม นะสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาถ่ายทำข่าวสารเหล่านี้ออกไปนะก็ยืนยันว่าอำเภอหาดใหญ่นะครับเรามุ่งมั่นตั้งใจนะในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชนในทุกมิติ อย่างยั่งยืนต่อไปครับ